ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับอัปเดตประจำสัปดาห์ของเกม เจ็ด บาปนะครับผมกับอัปเดตสั้นๆประจำสัปดาห์เนาะอ่ะ ก็จะเริ่มอัปเดตตั้งแต่บ่ายโมงครึ่งนะครับจนถึงบ่ายสองครึ่งนะครับสำหรับวันที่สองเดือนหนึ่งนะครับผม อ่ะ ถ้าพร้อมกันแล้วเนี่ยเราก็ไปที่อัปเดตแรกกันเลยแล้วกันนะครับผมอัปเดตแรกเนี่ยก็จะเป็นแพ็กเกจใหม่นะครับผมขายของนะใครอยากสนับสนุนตัวเกมก็สามารถไปดูกันได้ในวันพรุ่งนี้นะครับ อ่ะต่อไปก็จะเป็นกิจกรรมใหม่เนาะอ่ะ ก็จะเป็นกิจกรรมบอสนะครับมันเล็ดเนาะก็จะเข้าตั้งแต่วันที่สองจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดนะครับผมนะยังไงก็อย่าลืมไปตีบอสแล้วก็แลกของกันด้วยนะครับอ่าแล้วก็กิจกรรมสุดท้ายเป็นกิจกรรมแจกเพชรฟรีในหอคอยโซกาเลสนะครับผม อ่าเรื่องเล่าสำหรับวิญญาณเนาะอ่ายังไงก็อย่าลืมอ่าไปเล่นกันให้ครบด้วยนะครับผม แล้วก็แก้ไขบั๊กนะครับผมปัญหา costume ของอ่าเดฟอร์สเนี่ยไม่ปรากฏตามปกตินะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับอัปเดตเนาะ เรียกว่าสั้นจนไม่มีอะไรจะทำคลิปนะครับ อ่ะโอเคนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม